การซื้อตัวนี้นะครับเป็นการซื้อโดยการที่ผ่อนดาวกับธนาคารนะครับมันไม่สามารถที่จะเอาไปขายโดยที่ไม่โอนกรรมสิทธิ์ได้การที่ไปดำเนินการอย่างนี้นะครับแล้วหากเราตรวจพบว่ามีการที่ทำให้ภาพลักษณ์ของธนาคารหรือมีการแอบอ้างชื่อธนาคารทางเราก็จะต้องพิจารณาดำเนินการใช้สิทธิ์ตามทางกฎหมายครับธนาคารก็ต้องยกยกเลิกสัญญาครับผู้เสียหายกรณีนี้นะครับมันก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่มีความเสียหายที่เกิดจากที่ไปตกลงทำนิติกรรมกันระหว่างคู่กรณีก็เขาก็ต้องไปว่ากันในส่วนที่เกี่ยวข้องส่วนในส่วนของกรณีของธนาคารธนาคารก็พร้อมที่จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามกรอบและก็เงื่อนไขที่ธนาคารสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้ก็ขอยืนยันนะกระบวนการที่ดำเนินการขายทรัพย์ของธนาคารนะครับปฏิบัติไปโดยความโปร่งใสถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นธรรมไปตามกฎระเบียบของธนาคารทุกคนเนี่ยนะครับอยู่ในกฎเกณฑ์และก็เงื่อนไขเดียวกันนะครับไม่มีใครที่จะได้รับสิทธิพิเศษคืออยากฝากนะครับในการที่จะซื้อทรัพย์สินรอการขายหรือ เอ็น พี เอ เนี่ยนะครับก็ให้มาซื้อกับธนาคารได้โดยตรงเพราะท่านจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องโปร่งใสแล้วก็ได้บ้านในราคาที่ยุติธรรม